สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่องของพวกเรา DP REACT เย้ อันนี้นะฮะเราเชิญแขกรับเชิญมานะครับผมเป็น Kiss of Life Stand นะครับเดี๋ยวให้พวกเขาไปโชว์กันนิดนึง พี่ <laughs> สวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนไปดู หาทำเนาะก่อนไปดู reaction นะฮะเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนนิดนึงนะครับผมสวัสดีครับพี่แชมป์ครับ
เย้สวัสดีครับคุณต่อครับ
ครับ cover เป็นจูลี่นะครับ
สวัสดีครับเนคครับโอ้เป็นฮานเนนครับ
cover เป็นนัท ฮาเนอร์นอน
อันนี้
สวัสดีครับพี่ฟ้าครั
cover เป็นนัตตี้กับเบล
บ
สองคนรวมกัน
เป็นสองคน
ได้
ร้องชัดคู่
ควบเลยควบเลย
ใช่เป็น main dance กับ main สวย main ร้อง <laughs> main สวยอะไร
เป็น เป็น เป็นไฮโน้ต
ใช่ครับก็วันนี้นะครับพูดไปแล้วมา reaction สาวๆ Kiss of Life นั่นเองนะครับกับ comeback ล่าสุดมาช้าแต่ยังมานะตอนนี้ช่องเราคือมาช้าทุกอันอ่ะคือถ่ายวันที่ comeback นั่นแหละแต่ว่าไม่มีเวลาตัดนะฮะยังไงก็มาย้อนหลังดูกันได้นะครับชื่อเพลงว่า
แต่ว่า
Lips Hips Kiss yeah
Yeah
comeback ล่าสุดของสาวๆ4จูบอะไรวะจูบชีวิต
ดูชีวิต
<laughs> 4จูบ
ถูก สิ อาจจะไม่ใช่
ทุกคนคงรู้จัก Kiss of Life กันไม่มากก็น้อยแล้วแหละจากไวรัลต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบเพลงวาไรตี้หมั่นไส้ว่าอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็การมาสะบัดสุดเหวี่ยงของยายจูลี่ที่ประเทศไทยนะฮะรวมถึงเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของน้องเบลแล้วก็ความชีตื่นแล้วนั่นก็คือฮานึนนั่นเอง
อ้อ ใช่ อันหนึ่งนั่นเองเออ
มักเน่มักตื่น
หลังจาก18ปุ๊บตื่นเลย
เลยเป็นทุกวง
ตื่นทำ
แต่มักเน่ช่วงนี้เป็นอะไรเป็นทุกวงเลยนะ
จริงมักเน่ช่วงนี้โตไวมาก
ผมว่ามาแซงพี่โตไปแล้วนะฮะแต่ก่อนไปเหมือนเดิมเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง DP REACT ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปเต้นนะครับก็สามารถไปกด
Yeah
Subscribe ได้ที่ช่อง DP Official เหมือนเดิมนะจ๊ะเย้ อ่ะ ไปรับชม reaction กันเลยดีกว่านะครับ Let's go
ตื่นเต้นตื่นเต้น ไปเหรอ
หวยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ข้างบนไงข้างบนไง 224
ห่วยเหรอถูกขึ้นมาจบนะ
ทำไมมา3คน
อ๋
ส่วนนี้ไง
อ๋ออยู่ข้างใน
อ
ตัวจริงเหรอนี่ตัวจริงเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
นาฬิกา
สองสองสี่
โอ้
ว้า
โอ้ อุ้ยน้อง
ฮานึน
ใช่ เข้าไปเจอใคร
อุ้ยเบล
หน้ามาด้วย
จูลี่
อ๋อเอ้ยจูลี่มีหน้าม้าเหรอ
ใช่อันนี้น้องเบล
นี่ นี่ก็หน้ามาหน้ามา
หน้าม้าเอ๊ะทุกคนทำทรงผมเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ทำมาทุกคนเลยเหรอ
ไม่เหมือนปะ
ไม่หนูว่ามีหน้ามาทุกคนอ่ะ
หรอแต่พี่ฮันเนน
โอ้ยชอบชุดทั้งสองชุดเลยอ่ะ
อ๋อ ว้า
หนุ่มวายฟินมาก
อุ้ยเพลง
อุ้ย
ทุกเสียงครับ
คนลุก
เออ
โอ้ยเลิศ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เขาบอกให้เงียบ
โทษครับ เออ
โอ้
โอ้
สมชื่อเพลง
จ่วยจ่วยจ่วย
ตอนนี้นะตอนนี้สีผมทุกคน อันนี้คือเบล
เบลเบล
Yes
โอ้โห
โอ้ชอบท่อนนี้จังเลยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ลุคที่สามลุคที่สาม
มาแล้วไฮโนตชัวร์
เสียงสวรรค์อะ
เออ
ฮะ คืออะไรอ่ะ2 บวก 2เป็น4เหรอเกี่ยวปะ
ไม่อะน่าจะสัดส่วนหรือเปล่า
สองเลย
ไม่ชัวร์ ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
อันนี้ก็คือนับตาม member เวอร์ โอ้ยจูเล่ น้องจูเล่
โอ้
โอ้ยใช้แดนเซอร์ต่างชาติอีกแล้ว อุ้ย ได้ละเข้าใจวายเพลงละ
อุ้ยอันนี้เท่านี้ดี อุ้ย
โอ้
โอ้ขนลุก
เฮ้ย
เอ๊ะ น่ารักอะ
อะไรอ่ะ
อ้าวแล้วเพื่อนอีกสองคนอ่ะ แล้วก็
spoil อะไรหรือเปล่า
อุ้ยอะไรอ่ะ
ตึงช้าช้า
เอ๊
จบไปแล้วนะฮะกับ reaction เพลงซิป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 
โอ้
ไม่ได้
ชื่อเพลงว่า
ดิบดิบ ดิบ
Dip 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 Dip
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อเพลงว่า Lips
ฮิป
Hips Kiss จากสาวๆ Kiss of Life นั่นเองนะครับ
ลา
yeah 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 yeah
ถ้าแปลไทยก็จะแปลว่า หลายริมฝีปากหลายสะโพกจูบ
นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะ
<laughs> อ๋อมีตัว S
โอเคเข้าใจ
มี apostrophe S
หลายปากนะ
หลาย
หลายปากหลาย
หลายปาก
หลายปาก
สะโพก
เออหลายสะโพกเออ
ก็เธอไม่เหงาหรอกก็ หลายปาก
อะไรวะเออไป
ไปอย่างนั้นได้ไง
นะครับอ่ะโอเค
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
มาเดี๋ยวมาแบบ recap กัน คนละ member ดีกว่า โอเคไหมเออวันนี้เราจะได้เลือกหนึ่งคนของเรานะฮะซึ่ง
ได้
อ่ะให้คนอื่นเลือกก่อนก็ได้ อ่ะเริ่มจากน้องเน็กก่อนดีกว่า
ชุดเลยเมธานินครับ
เป็นไงบ้างฮานึนสำหรับเพลงนี้
รู้สึกว่าโตขึ้นเยอะมากแล้วก็แบบว่าด้วยความที่หน้าตาน่ารัก
อืม อืม
แต่ว่ามีความ charisma ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสาวตาเฉี่ยวนิดนึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทำถึงกับเพลงนี้ครับแบบว่าเพลงนี้มาแล้วเพลงนี้ก็มาเหมือนกัน
อืมอืมอืม ไม่ลองพูดหน่อยว่าปกติเราจะเห็นจูลี่กับนัตตี้เยอะหมายถึงว่าเวลาซีนคู่อะไรเงี้ยแต่เพลงนี้แบบเหมือนเอาน้องอะมายืนข้างนัตตี้เนี่ยรู้สึกไงบ้างแบบ
อืมใช่ใช่ ใช่ รู้สึกว่าตีคู่มาดังมาแล้ว
เออเออเออ
ไม่ใช่แบบว่าเหมือนแข่งกันแต่ว่ามาเป็นเพื่อนสาวมาเป็น
อืม
the gang แล้วรอบนี้ใช่
อืมแต่ยืนเรารู้สึกไม่ขัดเนาะหมายถึงว่าเออ
ไม่ขัดแบบได้เลยมาเป็นเพื่อน
ใช่ใช่
เริ่มโตแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อืม อ่ะฟีฟ่าล่ะ
ก็ยังคงชอบนัตตี้อยู่ดี
อ่า
อย่างที่บอกว่า ก็เด่นเนาะในหลายๆเพลงเขาก็เด่น
อยู่ละเป็น
ในส่วนเพลงนี้อะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น branding ของวง
ใช่
ใช
ใช่
่
แล้วแบบพอเพลงเนี้ยเขาก็ยิ่งเด่นอีกขึ้นมาอีกไม่รู้นะสำหรับผมผมรู้สึกว่า มันเตะตามากอะตอนเต้นสี่คนอะสำหรับผมผมก็เลยชอบแบบ ด้วยความเป็นเมนอยู่แล้วอะก็เลยชอบจริตของเขา
จริตเนี่ย
ตอนเต้นตอน inner อะไรอย่างเงี้ยนะ
ว่า ใช่ ใช่ครับ
อ่ะพี่วุฒิ
พูดถึงเบลแล้วกันรู้สึกว่าเบลจะเป็นคนที่พูดตรงๆว่าผมรู้จักแบบน้อยที่สุดเพราะว่าปกติเราไม่ได้เป็นแฟนคลับ
อืม อ่า
KISS of Life ขนาดนั้นเราก็จะดูว่าอะไรวงนี้มีสี่คนนะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
ปกติชอบเป็นจูลี่มากกว่าทุกคน
เออ ปกติจะเป็นจูลี่ แต่รอบนี้รู้สึกว่าเบลมาเยอะมากจนทำให้แบบเราสะดุดตาอะไรเงี้ยบวกกับเสียงในรอบเนี่ยมันทำให้ด้วยความเพลงด้วยแหละ
<laughs> อืม
อืม
เออน่าจะเข้ากับเนื้อเสียงของเบล มากอะไรเงี้ยเออ
ชอบที่แบบ ไม่มี high note ขนาดนั้นแต่ใช้เสียง
ลม ใช่แบบ
เออลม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 เออแล้วมันดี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 อืม
สวัสดี
รู้สึกว่าชอบ
อืม
เบลคือดึงซีน
อืม อืมอืมอืม
ในเพลงนี้ขึ้นมาได้เยอะมากเลย
อืมอืม ไว้ของเพลงก็เปลี่ยนเพราะว่าใช้เสียงที่เปลี่ยน
ใช
ด้วยอะไรเงี้ยอื่ม
ขยี้
ใช่ส่วนแชมป์นะฮะพูดถึงเหลือใครอะโอ้ย
จูลี่
จูลี่เหรอ ก็ react ไปแล้วว่าทำไมถึงเราเรียกว่ายายจูลี่เราไม่ได้หมั่นไส้น้องนะแต่เราเคยดูหนังแบบ high school ป่ะมันจะมีคนนึงที่แบบว่าแซ่บที่สุดในกลุ่มเพื่อนแล้วก็แบบว่าเป็นคนที่แบบ feel แบบ โอ๊ย รีบรีบคิดดีแบบ feel แบบโอ๊ยรีบรีบคิดดีจะกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวแบบไอ้อะไรอย่างเงี้ยเออตัวแบบมันไม่ใช่ตัวแรงแต่เป็นตัวแบบ
แรง
อะไรเงี้ยเออนั่นแหละคือนั่นแหละคือนะแบบเอ้ยไม่ใช่นาติน่าจูลี่เพลงนี้แล้วก็จูลี่หน้ามาคือน่ารักมากคาวาอิเดสมากน่า
นั่นแหละทุกคนเข้าใจ จูลี่
ครับ
รักสุดๆเออบอกว่าเรารู้สึกว่าแบบ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเป็นจูลี่อ่ะแค่เป็นจูลี่อ่ะไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาอ่ะคือก็แบบว่าเอาอยู่แล้ว
ไม่ต้องบิน
ปีใน
เออนี่คือนิยามของยายจูลี่ของพี่นั่นเองสำหรับเพลงนี้แต่ว่า
Good face Good face
แรป <laughs> สำหรับแรปเพลงนี้อาจจะไม่ได้จ๋าแต่ว่าก็เห็นการ
อืม
improvise หน้ากระจกของเขาก็ทำให้รู้สึกว่านี่แหละคือ sexy girls แห่งยุค
ใช
ใน K-pop ยุคนี้นั่นเองเย
่ Sexy Girls
้
Kiss of Life เนาะ
แต่ว่า ถ้าให้พูดถึง เพลง จริงๆอ่ะมันไม่ได้แปลกใหม่ขนาดนั้น มันเป็นเพลงฮิปฮอป R&B ยุค 2000 ยุค millennium ที่ Mariah Carey หรือ Beyoncé อะไรอย่างเงี้ยที่เขาอะ ร้องเพลงประมาณเนี้ยมากันตั้งนานแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้ยินมันนานมากๆเหมือนกันฮิปฮอปฮิปฮอปคืออะไร
กรอบ
hip hop girls ที่แบบร้องเพลงแนวๆเนี้ยในยุค gen หนึ่งอะยุคสุดท้ายก็น่าจะเป็นแบบ Baby Vox อัลบั้มสุดท้ายที่แบบเนี้ยแล้วก็เอ้ยขออวยสาวๆนิดนึง คือไม่ได้ทำ react ที่สองมานานแหละสาวๆมีโอกาสได้ร่วมงานกับ Baby Vox
อ่า
เออ girl group ในตำนานด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแบบแล้วก็ได้แบบได้ดู stage อาจจะมีความแบบว่าได้อิทธิพลมาจากแบบฮิปฮอปในยุค millennium ด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งกลิ่นอายฉันรู้สึกว่าเออมันเป็นเพลงที่ฉันใช้ฝึก groove อะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นแนวแนวนั้นเออนั่นเองแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะแล้วก็สำหรับเพลงนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนต่อยอดมาจากเพลงใส่แว่น
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนขยี้ว่าแบบอุ๊ยฉันทำเพลงแนวนั้นฉันก็อยากต่อยอดกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมัน mass อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณโปรดิวเซอร์ที่แบบพยายามเอาอะไรเก่าๆกลับมา relaunch ใหม่แล้วมันแบบยังมีความทันสมัยอยู่ยังไงแบบความเก่ามันก็ยังเก่าอยู่ดีในความรู้สึกนะเออแล้วก็แบบถ้าพูดถึงเรื่องแบบเพลงแล้วเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะแบบไม่พูดถึงเรื่องแบบว่าความแบบว่าเราอยากเห็น stage อยากเห็น dance performance แบบเต็มๆ อยากเห็นความแปลกใหม่ที่ใช้กิมมิคท่า symbolic ค่อนข้างเยอะของสาวๆสำหรับใครที่อยากดูคลิป performance นะครับก็มาแล้วแหละ ไปติดตามชมตามไลฟ์หรือว่า showcase ของซิงเกิลนี้กันได้ แล้วก็ฝากสาวๆ Kiss of Life ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
เย้224
248
อ๋อเราสิ
250
อ๋อหรือมันเป็นสูตรคูณประเทศไทยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่รู้
โอ้ยหรือเป็นไม่ได้
เออ
มันเป็นไปได้หมดนะเนี่ย
อาจจะออกซิงเกิลแยกหรือเปล่า
ใช่ จังหวะเมื่อกี้
เตรียมออกซิงเกิลคู่เปล่า
อ๋อสอง
จังหวะ
ดูโอ
สองอ๋อเพราะว่าตอนสุดท้ายเดินไปสองคนแล้วก็เดินเข้าไป
ใช่จังหวะช็อตเมื่อกี้ไง
เดาเดาเดา
ในฉากสีขาว
เป็นไปได้
เดาเดาซิงเกิลดูโอ
เป็นไปเป็นไปเนาะ เป็นไปเป็นไปอุ้ยแต่ก็แปลกใหม่ดีนะถ้าเกิดว่านัตตี้กับฮานึนได้คู่กันอ่ะมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น
อืม
หมายถึงว่าปกตินัตตี้จูลี่อะไรเงี้ยเบลฮานึนอะไรเงี้ยเอออันนี้แบบ
เอาดีถ้าเป็นจูลี่เบลน่าติดตามนี่เชียร์ นี่ว่ามวยถูกคู่
หนุ่มวาย
คนหนึ่งก็ยืนเฉยๆไม่หมายถึงว่าถ้าจูลี่กับเบลอะคนหนึ่งก็ยืนเฉยๆร้องเพลงสวยๆไปอีกคนหนึ่งก็เป็นแดนเซอร์ไป
นัตตี้ฮาเนนก็มวยถูกคู่
ไปเลย
feel นั้น
<laughs> feel นั้น
เออเออก็รอติดตามนะครับ
รอดูรอดู
เชื่อว่าแบบค่ายเล็กค่ายนี้ ไม่ได้ทำสเกลให้สาวๆเล็กเลยอยากให้แบบได้รางวัลปลายปีเยอะๆ
ไม่ธรรมดา
ยังไงก็ฝากดันสาวๆกันด้วยนะครับ
เย้
สำหรับวันนี้นะฮะพวกเราทั้ง
Yeah.
4 คนมีคำพูดใดกริยาใดหรือข้อมูลใดผิดพลาดหรือไม่เหมาะสมนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนแรกที่ไม่ได้สวัสดีคือมันเป็นแบบ acting ของเขาทั้ง 3 คนเองอ่ะซึ่งเราก็จะจากกันไปด้วย ตอนเริ่มคลิป ก็อย่าลืมกดดันอ่ะ ก็อย่าลืมกด <laughs> ทุกคนเหมือนมีตำรวจมานั่งเฝ้าอ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับพวกเราช่อง DP React กันด้วยนะครับผม วันนี้ต้องไปแล้วเพราะอยากเอา 3 คนนี้ไปเก็บแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
So my body 완벽해진 night. Alright.